สวัสดีทุกคนสวัสดียามแรงวันนี้มาอัปเดตบริเวณเขตด,ด้านหลังของสุดการค้าเวียงจันเซเตอร์แล้วก็ภาคสันเนาะเสียงอย่าอ่อนๆมาหนี้ทุกคนเ <c ười> จ็บคอเนะาะวัวจะสบายดีปันใดเดียย๋ยวฮอร์สิพาทุกคนมาเบื้องบรรยากาศเทศกาลกินเจเนาะแต่อันนี้เขามาเบื้องหลังเนาะผมก็สิมันยุ่งมายังไปปานนี้แหละทุกคนเนาะเบื้องหน้าจะเข้าทางเบื้องทางเบื้องถนนอ่าคูเวียงเนาะเข้าทางนั้นมาแต่ว่าอันนี้เขามาทางเบื้อง ตลาดหนองจันทุกคนเบื้องหลังที่เราผ่านมาเนาะจะเป็นตลาดหนองจันเดี๋ยวเฮาสิไปทุกคนคนจัดงานอยู่เบื้องหลังอ่าเบื้องหลังศูนย์การค้าเวียจันสเตอร์แล้วก็ภาคศักด์เบื้องหลังศูนการค้าเวียงจันทร์ <c oughs> สเตอร,ร,ตร์เนาะบูมันลุนบูมแม่บูบมแม่กานหลังของงานศูนยะ์การค้าภาคศักด์ทุกคนบรรยากาศยามเย็นยุโรปคิดนี้เนาะงาน นเถทุกคนกคนะคริบเทกากินจเจเรเคิดจดมาดีเศร้ามาละคอยเนาะบนรรยากาศสองไฟในพรเดาอันนี้มาใส่ในตุกดิกไปหนึองเจนเทศกาจเจนี่แม่นโบกินประเทศซีนะทุกคนนะกินแต่ประเภทกินแต่ประเภทอ่าพักหมากไม้นมเนย่อย่างประมาณนี้ด บุกินเนื้อมาชิมกันทุกคนอ่าประมายของเจเนาะบุบกินเนื้อกินอย่างบุกินเนื้อสัตว์นะงดบริโภคเนื้อสัตว์ไม่อย่างประมาณนี้ทุกคนเนาะซึ่งเป็นศาสนาอินดูบ่เนาะทุกคนเนาะน่าจะเป็นศาสนาอินดูทุกคนหลายคนน่าจะฮูนะ้เนาะเขาศึกษาบอยู่ในอ่าตามเว็บบอร์ไม่อย่างต่างๆเนาะน่าจะดูเนะเดี๋ยวห่อซ้อบอลเอารถทีมงันก่อนทุกคน เราจะเอาใบเวนี้แล้วทีพันเหล่งไว้นำต้นไม้นะทุกคน <c oughs> เป็นโลกภาพวดนั่งทุกคน โอ่คก็เจ้าก็ถีบกับเดี๋ยวนะ่ะเพื่อนก็มีบนน,นนั้นให้นะทุกคนบนฝากรถจักรรถหย่งไว้ให้เป็นระเบียบเนาะ แต่ว่านนี้เขาเศร้ามาเบื้องหลังรถทีมนี่เขาปาดไปเนี่ยตรงนี้เขาเสียวไปทางนี้เลยนะแล้เขาซีเว่เข้าไปเก็บภาพไปทุกคนได้เบิ่งเบิ่งนทุกคนนี่มาเนี่ยสวย่ามครับเป,ป็นบรรยากาศอยู่ด้านในงานก็มีไม่หย่างเลยโอ้เดี๋ยวเบิ่งภาพแบบรวมๆไปเนาะ นึ่งเกิดจากหมดแล้วเนาะเขียนงานเพิ่นนขีดนี้น่าจะขึ้นกับวนนันอ่านดวงประหลาดทุกคน ม,มีการแสดงศิลปะนักขดีนะไม่ได้มีแต่ตอนนี้เขายัางอกขึ้นแสดงเจนะ้าหน้า

โอ้หอันมันดำตุนผามาทอดม้าบอชยบ มาเบิงประตูโค้งทางเข้าเพนท,ท,ทุกคนอันนี้เราเข้ามาเมื่อกี้เป็นเข้ามาด้านหลังเนาะเข้ามาด้านหลังตรงงาน,นอันนี้เป็นบริเวณด้านหน้างาน,นจะเป็นประมาณนี้มีนวนถ่ายรูปถ่ายังงานคนเริ่มมนที่14หาซาสามเดือ,น,อสนสิบเนาะสองภาษาสามขายเสื้อผ้านอย่างนั้นเนาะ

เป็นกาแฟโ่ย,ะโยจะมีงาดำผสมกาแฟนำ้ำจะมีงาดำผสมเต้าหู้นำผสมครัว5าซีดจะมีงาดำาล้วนเลยจะจายเสื้อใส่น้ำแล้วนะมีแหละทีคนเยอะบ่าวเสียบ้าเ้อ ฝ่ายภาษาสัมพัสสวยงาเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเอากระมุกนี่แหละเพราะว่าอันนี้คืองโตอ้โหนี่ขจรเรียนคิวเข้าไปนะน่าจะเอาไม่อย่างจจกว่านะี่ยพวงใหญ่คนชาวไทยตู่นั่งกินอาหารสบายๆเลยอันนี้เรียนคิวเข้านะขเนาะขจรน่าจะ มีการแจกอาหารโหเป็นอย่างว่านี่ คิวทับอาหารนะอาหารน้ำอย่างขจรเรียนข้าวกล่องไปนโอ้นี่กำลังเรียนคิวเข้ามานะเพื่อจะไปรับอาหารมีน้ำมีข้าวกล่องนะที่ขจาจรจัดไว้จุดนี้อนะืมแลวเดินชาเรียนคิวย่างมา ก็ชอบ,บเ,เอาเข้าอย่างนี้เข้าอ่อนน้ำนะเป็นฮองทานนะฮงทานดีเพื่อสุขภาพเ,าเป็นเครอาหารน้าารับเป็นก๋วยอตอ๋ยวหัวอกต้มใส่ 止まらないと e ょっと。 เนื้หอยนางออกมาแล้วทุกคนยอจังหน่อยเนาะบางเทือหอยทิไปถ่ายนะ้ำบาดท,ที่เขาเจ้าแสดงศิละปะนะทุกคนอเอาทิไปถ่ายทุกคนได้เบิ่งอีกครั้งนะเาางานาะเพราะว่าเขาเจรกำลังมีการโชว์ศิลปะวรรณคดีตย์นั่นอย่างสม้ำเสมอเพื่อให้ผู้คนมาห่วงงานได้เบิง่งไปสนเนะาะเดี๋ยวรอติดตามชมเนาะ